ครับ แล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับโชว์รูม Royal Enfield นะครับ กับ What A Ride เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่โชว์รูม Royal Enfield ในสิงคโปร์นะครับ ก็รถที่มีจำหน่ายเนี่ยก็จริงๆก็เหมือนบ้านเราไม่แตกต่างเลยนะครับ มีนี่ครับ Meteor สามห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Touring นี่ก็ Hunter สามห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็สเปคทุกอย่างเนี่ยทั้งล้อหน้าเป็นแม็กนะครับ โช้คนี่ก็มียางกันฝุ่นนะครับ เรือนไมล์ดิจิตอลตัวนี้ไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือเนี่ยครับจะเป็นเรื่องราคานี่ นี่ก็เป็น Continental นะครับ หกห้าศูนย์ แล้วก็นี่ครับผมมีผู้ช่วยคือคุณแอนดรูให้ do, uh, can you unlock โอเค นี่คือเขาเอาราคามาให้ผมดูนะครับ โอเค thank you นี่เลยเอาราคามาให้ดูกันครับว่าถ้าราคาในสิงคโปร์นะครับ เท่าไหร่นะครับ ตัว สามห้าศูนย์ นะครับ Meteor สองหมื่นสองพัน คูณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ คูณ ยี่สิบห้า บาทก็หมายถึง สองแสน ราคา สี่ เกือบ หกแสน นะครับ ราคา เอ่อ ยี่สิบห้า อ่ะ สอง สองหมื่นสอง นะครับ ตีไปหมื่นหนึ่งก็ สองแสนห้า สองหมื่นก็ ห้าแสนแล้วนะครับ หกแสน ราคาเกือบ หกแสน นะครับ สำหรับตัว สามห้าศูนย์ นะครับ สาม Hunter สามห้าศูนย์ ราคาเกือบ หกแสน แล้วก็มาดูราคา Scrambler ก็เหมือนกันครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ก็เกือบ หกแสน เหมือนกัน ทีนี้มาดูรุ่น Meteor สาม อ่ะ ตัวนี้ หกแสน เหมือนกันนะครับ Himalayan เนี่ย สองถูกกว่าอีกนะครับ Himalayan ยังถูกกว่า Meteor อีกนะครับ แล้วก็ Classic ห้าร้อย เนี่ย สองหมื่น คือราคาเนี่ย ห้าแสน หกแสน ทั้งนั้นแล้ว Continental นะครับ ก็อันนี้ก็เลยให้มาดูกันครับว่านี่ครับ ราคาของบ้านเราเนี่ยถือว่าแบบโชคดีมากนะครับ คนไทยได้ขี่รถในราคาแบบแสนต้นๆเองนะครับ เปิดตัวมาอย่างด้านหลังเนี่ยมี Scrambler สี่ร้อย นะครับ ซึ่งราคาในนี้เนี่ย ในนี้ยังไม่ได้เปิดราคามานะ อ่านี่ Scrambler สี่ร้อย นะครับ ตัวนี้เครื่องเดียวกับ Himalayan นะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนดีไซน์ของแฮนด์จับ โช้คนะครับ ดีไซน์ของแฮนด์บาร์ไม่แฮนด์จับโช้คสิ แล้วก็เนี่ยครับดีไซน์ของไฟหน้าฝาครอบนะครับ เดิม Himalayan ก็จะเป็น shield นะครับ ราคาเนี่ย Scrambler สี่ร้อย เนี่ย สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ เหรียญนะครับ คูณ ยี่สิบห้า บาทเข้าไปนะครับ ก็ตีไปประมาณ ห้าแสน นะครับ ห้าแสนกับหกแสน นะครับ โอ้โห ราคาโหดร้ายมาก ใครขี่นะครับ อยากดูทรงว่ามีเงิน คุณขี่ Royal Enfield มาเที่ยวที่สิงคโปร์นะครับ คุณจะดูรวยขึ้นมาทันทีนะครับ จากซื้อบ้านเราราคาแค่เปิดตัวแสนกลางๆ สองแสน นะครับ มาอยู่ที่นี่นี่ กลายเป็น หกแสน เลยนะครับ ที่ราคาที่มันสูงนี้เพราะว่าที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่า สิทธิ์ในการเหมือนเป็นเหมือนเป็นภาษีอะครับ ซื้อทีเดียว สิบ ปีนะครับ ราคามันจะบวกขึ้นมาประมาณแสนกว่าบาทเกือบ สองแสน ซึ่งไอตัวภาษีเนี้ยเขาต้องเปลี่ยนถ้ารถครบ สิบ ปีเราต้องซื้อต่อภาษีใหม่นะครับ ก็มันจะตกแสนกว่าบาท สองแสน เขาเลยขายรถทิ้งไว้เมื่อขี่ครบ สิบ ปีนะครับ อย่างดูดูตัว Continental นะครับ จี ที คันนี้นะครับ Continental GT เนี่ย ราคายัง สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ก็เป็นตัวราคาสูงสุดและตัว Continental จี ที นะครับ สองหมื่นห้าพัน เหรียญก็ตีไป สองแสน เอ่อ สองแสนสาม ห้าแสน หกแสนนะครับ คันนี้ หกแสน Continental จี ที หกแสน บาท โอ้โห ราคาแบบ แล้วก็ตัว Himalayan นะครับ Himalayan เนี่ยกลับกลายเป็นรุ่นที่ราคาถูกที่สุดนะครับ Himalayan นะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะครับ กลับมาดูอีกที Himalayan เนี่ยนะฮะ อืม เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เมื่อกี้ไปไหนวะ อืม เมื่อกี้คุ้นๆว่าผ่านตานะครับ อาจจะไม่อยู่ตรงที่แล้วนะครับ แต่ Himalayan โหราคาไม่ไม่อยู่นะครับ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อ่า โทษทีนะครับ แม่ตัวเล็กไปนิด ก็ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ก็ตีไปก็ ห้าแสน เอ่อ ห้าแสนสอง นะครับ สำหรับฮิมาลัน Himalayan บ้านเราขายอยู่แสนปลายๆเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ที่อยากจะให้พี่ๆมารู้กันนะครับ โอ้โห ราคาโหดร้ายมากนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไงมีคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับมาสิงคโปร์ครั้งนี้นะครับ ผมมาทำคอนเทนต์ได้ระดับหนึ่ง ก็ลองดูใน playlist แล้วกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม อืม